สวัสดีค่ะป๊อปปี้ค่ะ
ปุยฝ้ายค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงความประทับใจสุด Exclusive ของพี่ฝ้ายเหรอสำหรับหนูก็น่าจะเป็นในเวลาที่ คือต้องเกริ่นก่อนว่าพี่ฝ้ายอ่ะเขาเป็นคนที่มีอะไรเขาจะไม่ค่อยพูดละกัน เขาจะชอบเหมือนเก็บไว้ในใจแต่ว่า เราอ่ะเป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าเขาเลือกที่จะปรึกษาตลอดเวลาเขามีปัญหาชีวิต ตั้งแต่รู้จักกันมาวันแรกจนทุกวันนี้ก็เกือบ2ปีแล้วเขายังเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกยังเหมือนเลือกให้หนูเป็นที่ที่แบบเหมือนที่พึ่งทางใจที่แบบเหมือนเขาสบายใจที่สุดที่จะพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเราแบบว่าประทับใจเรื่องนี้มากๆก็เราจะคอยช่วยเหลือคอย
อืม
support เขาเสมอไม่ว่าแบบว่าเขาจะดิ่ง down แค่ไหนหรือว่าจะแบบ happy แค่ไหนเราก็จะอยู่กับเขาในทุกแบบทุก moment ทุกจุดเลยใช่ค่ะ
อืมใช่ แป๊บหนึ่งนะ <coughs> คอแห้ง ส่วนสำหรับป๊อปปี้เหรอเอาเรื่องอะไรดีที่คนอื่นไม่รู้ อืมเอาเป็นว่า เอาเรื่องนี้ละกันคือหน้ากล้องเนี่ยป๊อปปี้เขาจะเป็นคนที่แบบ ขี้แกล้งเป็นคนแบบพูดเยอะอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะน้องอ่ะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ขี้แกล้งนะทุกคนเขาจะเป็นคน นิ่งๆเหมือนกันทุกครั้งเวลาที่เขาปิดหมวด
อืม
พักอ่ะ เขาเรียกว่าหมวดประหยัดพลังงาน
เออ
<chuckles> เขาก็จะนิ่งแล้วเขาก็จะเงียบบางทีนั่งกินข้าวเขาก็จะแบบอย่างวันนั้นเนี่ยที่เราไปกินส้มตำกันอ่ะ
อืม
น้องจะนั่งแบบพักปิดพลังงานเลย อืม
เบาใส่ทุกคน
เบาใช่ซึ่งทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วน้องก็มีหมวดนี้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทุกคนเหมือนจะเห็นหนูในโหมดประมาณว่าเราชอบคุยชอบเล่นชอบแกล้งคนอื่นหรืออะไรเงี้ยทุกคนจะเห็นในโหมดนั้นเสมอ
ใช้พลังงานอ่ะเยอะๆเออ แต่ไม่ค่อยมีใครเห็น
แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีใครเห็นในโหมดแบบว่าปิดสวิตช์ตัวเองเท่าไหร่จะมีเขาที่เหมือนได้เห็นบ่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้น้องป่วยด้วย
อืมป่วยด้วย
อยากจะให้น้องหายไวๆเนี่ยแล้วน้องไม่ไปน้องดื้อเห็นไหมคะน้องดื้อมากทุกคน
พาไปหาหมอสิ อืม
แล้วเรามีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้างไหมหมายถึงวันเกิดหรือวันสำคัญต่าง
อืม
เคยมีวันเกิดปีก่อนนะคะที่เขามาเซอร์ไพรส์ตอนนั้นคือตกใจมากไม่คิดว่าน้องจะมา
เหมือนปีที่แล้วเอาเค้กไปให้แล้วปีนี้พี่เขาก็เหมือนติดมันในวันเกิดหนูพี่เขาก็ติดไปต่างจังหวัดเขาก็ส่งดอกไม้มาให้เหมือนกัน
ปีที่แล้วเออ เออติดไหม อืม
ใช่ค่ะเหมือนเราก็พยแบบจะอยู่ด้วยกันในทุกแบบว่าช่วงเวลาสำคัญอยู่แล้ว
โมเมนต์ต่างๆอืม
ใช่
หรือบางทีน้องไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ซื้อยามาให้
ใช่ใช่มีแบบเขาซื้อยามาฝากหนูด้วยน่ารักมากเลยค่ะ
<chuckles>
เหมือนเราก็แบบคอยดูแลกัน
อืม
ในทุกๆทุกๆครั้งหรือว่าทุกๆโอกาสทุกๆ moment ที่แบบว่าเราใช้ร่วมกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่